ดาวเกตย้ายแล้วมีหกราศีได้ทรัพย์สินลาภผลเงินทองได้คู่เซนส์แรงฝันแม่นเกิดอภินิหารจะเป็นราศีไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับจะมาอัปเดตดวงชะตาครับโดยเฉพาะดาวเกตนะครับ ได้ยกย้ายราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือย้ายตั้งแต่วันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ และจะอยู่ไปประมาณเกือบสองเดือนนะครับส่งผลกับเราเนี่ยเกือบสองเดือนเลยนะครับถึงวันที่เก้าตุลาคมนี้เลยนะครับ แล้วดาวเกตเนี่ย คือดาวที่ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเกี่ยวข้องกับพญานาคครับ ตามหลักคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพระอิศวรได้นำนาคเก้าตัวครับมาป่น เป็นผงนะครับแล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤตก็เกิดเป็นเทวดาพระเกศแบบที่เห็นในรูปนี้เลยนะครับนะทั้งรูปทั้ง background อะไรเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีอยู่หกลัคนาราศีนะที่ช่วงนี้เนี่ยได้บูชาพญานาคหรือ ได้ไปมูไปเสริมดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญเนี่ยแล้วจะมีพลังอันยิ่งใหญ่ส่งผลให้สำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกนะครับก็ต้องขอบคุณสถาบันพยากรศาสตร์มาณที่นี้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าดาวเกตเนี่ยหมายถึงอะไรได้บ้าง อันดับแรกครับเซนส์แรง ฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นมี sixth sense เพราะนั้นช่วงเวลานี้นะครับถ้าอาจารย์บอกว่าเป็นราศีของคุณเนี่ยเชื่อในสัญชาตญาณได้เลยนะครับถ้าดีก็ลุยถ้าไม่ดีก็อย่าไปทำนะครับ หรือจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอ่าเหมือนมีญาณอย่างรู้เหมือนมีตาทิพย์อ่าหรือจะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาอ่าหรือจะฝันแม่นออกตรงๆอ้าวก็พาเรารวยได้นะครับ อ่านี่ครับเงินถุงเงินถังก็จะมานะมูเตลูมูเตรวยอ่าช่วงนี้ไปมูแล้วขึ้นมูแล้วปังนะครับพลังจิตสูงขึ้นกระแสจิตเข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สื่อกับอีกมิติหนึ่งหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอะไรได้หมดเลยนะครับ และสุดท้ายครับก็คือเดจาวูครับมันจะมีปรากฏการณ์เดจาวูหรือคุ้นเคยว่าจะได้ไปที่นั่นที่นี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะมีเหมือนคุ้นเคยกันแบบไม่มีเหตุผลมาก่อนอะไรแบบเนี้ยนี่แหละครับคือพลังของดาวเกตนะครับหรือเลขเก้าเออแล้วดูนะครับ สิบสามสิงหานี่ใกล้ๆใกล้ๆวันที่สิบหกแล้วนะครับที่วันออกรางวัลเนี่ย ไม่แน่นะครับงวดนี้เลขเก้ามาก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น มาดูกันเลยครับว่าจะหกลัคนาราศีเนี่ยจะเป็นราศีของเราหรือเปล่านะครับอาจารย์ก็จะเริ่มที่เจ้าภาพหลักเลยนะครับเพราะดาวเกตที่ย้ายเนี่ยย้ายเข้าราศีธนูครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนี่แหละเป็นเจ้าภาพเลยนะเซนส์จะแรงมากฝันแม่นมากนะครับได้ไปบวชได้ไปวัดได้ไปทำบุญช่วงนี้ทำบุญแล้วขึ้นโอ้และดาวเกตอยู่ในราศีธนูบ้านของราศีธนูคือดาวพฤหัสก็เป็นดาวสายบุญกุศลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวธนูนะครับให้เสริมดวงด้วยการไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิได้เลยนะครับหรือไปทำการกุศลจะเป็นผลดีกับเรามากๆนะครับยิ่งราศีธนูตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริถูกไหมครับมันจะหนักมันจะเหนื่อยใช่ไหมแต่ถ้าช่วงนี้เรามีดาวเกตมาช่วยไงมากระตุ้นน่ะก็แปลว่าให้เราไปทำบุญบุญจะส่งผลสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นที่หนักก็กลายเป็นเบาที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นราศีธนูนี้ได้กับตัวเราเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเลยเชื่อในสัญชาตญาณตัวเราได้อย่างเต็มที่เลยนะครับตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นใครอยู่ราศีธนูนะถ้าหลังจากนี้เอ๊ะทำไมฉันมีนิมิตฉันรู้สึกอะไรแปลกๆทำไมได้ฉันไปนู่นไปนี่นี่คือธรรมะจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้รู้ไว้เลยแต่ถ้าทำดีๆขอพรดีๆเลยเช่นขอพรให้มีรางวัลได้รางวัลได้เงินได้ทองได้งานได้การสำเร็จอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยโดยเฉพาะท่านปู่พญานาคอะไรแบบนี้นะครับอ่าฝากไว้นะหนึ่งลัคนาราศีธนูครับนี่ภพตนุก็คือตัวเรานั่นเองนะครับต่อมาครับจะเป็นราศีไหนไม่ได้นอกจากลัคนาราศีพิจิกเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวเกตโคจรเข้าเรือนการเงินภพกดุมภะเงินทองไหลมาเทมาได้ถึงสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชาวพิจิกนะไปทำบุญเยอะๆนะครับเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาหรือพ่อปู่ศรีสุโธหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับช่วงจังหวะนี้ที่ขอพรด้านการเงินขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้ทำงานนี้ได้ประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตขอให้ฝันแม่นๆออกตรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกำลังเป็นตัวช่วยให้กับชาวพิจิกที่ดวงดีอยู่แล้วเพราะดาวพฤหัสการเงินเล็งดวงชะตานะครับก็จะให้ปังขึ้นไปอีกอ่ะรวยขึ้นไปอีกอ่ะเห็นไหมเพราะนั้นถ้าบอกก็ลงมือทำนะครับอธิษฐานขอพรหรือไปทำบุญเยอะๆไปเลยทำบุญเก้าวัดสิบวัดยี่สิบวัดเพราะอะไรเพราะดาวอยู่ถึงสองเดือนน่ะมีเวลาทำบุญที่ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับเพราะฉะนั้นไปเลยครับแล้วจะดีกับเราเกิดในเรื่องทรัพย์สินเงินทองเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ด้านการเงินใครที่เงินจะหมดใครที่เงินจะขาดตอนใครที่รอเงินอยู่ขอพรด้วยเลยครับเป็นกำลังหนุนส่งเสริมเราก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมฝากไว้นะครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกใครเกิดลัคนาราศีพิจิกคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเรียกว่าดวงดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ อ่าและแน่นอนครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คนแล้วนะใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้สนใจก็ add ไลน์ at sign เกตหกห้ามาได้เลยนะครับเรียกว่าค่าโฆษณานี่แค่หลักพันแต่ยอดขายคุณพุ่งกระฉูดหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอนเพราะมีคนติดตามอาจารย์เยอะนะครับยินดีครับยินดีนะ ต่อมาเลยครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปลัคนาราศีกุมได้เลยครับมีไหมมีไหมลัคนาราศีกุมครับเพราะดาวเกตย้ายเข้าเรือนลาภะ เรือนดีครับลาภะก็โชคลาภ เสี่ยงโชคทรัพย์สินเงินทองอ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นชาวกุมโอ้โหดาวประจำตัวชาวกุมก็ดาวราหูอยู่ในบ้านดาว อยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วอะเห็นไหมแล้วพอดาวเกตเข้าเรือนลาภะมันยิ่งเสริมดวงเข้าไปอีกเพราะนั้นชาวกุมก็ต้องไป สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเยอะๆหน่อยนะครับเพราะดาวเกตจะมีกำลังก็ต่อเมื่อเราทำบุญบุญก็จะส่งเสริมให้เทวดาประจำตัวเราให้พระเกศให้ พญา พญานาคอ่าหรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือได้หมดนะ ทำเลยและอธิษฐานขอพรเรื่องโชคลาภเลยบางคนก็ขอเรื่องดวงเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องหวยขอได้นาทีนี้นะครับหรือบางคนก็ไปขอเกี่ยวกับทางด้านการงานประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยหรือขอให้มีคนมาเปย์มีเงินมีทองมีทรัพย์สินดาวมาแล้วนะสิบสามสิงหาตอนนี้เลยแล้วอยู่ในโปรเซสแล้วขอขอเลยนะครับมีเกณฑ์จะสมหวังนะครับยิ่งถ้าดาวเกตเดิมตอนเกิดนะอยู่ในเรือนดีๆเรือนลาภะด้วยนะโอ้โหก็จะยิ่งได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่ถ้าชาวกุมเหมือนกันดาวเกตไปตกอริมรณวินาศก็มีสิทธิ์จะได้ยากลดหลั่นกันออกไปนะครับถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆนะครับแนะนำนะครับจองคิวนะครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปต่อไปครับสามลัคนาราศีแล้วนะครับ อันดับที่สี่ครับได้แก่ลัคนาราศีเมษครับ เพราะดาวเกตครับได้ย้ายเข้าสู่ภพสุภะครับ สุภะเป็นภพแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญและดาวเกตก็แปลว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลจะหนุนนำจะ up level ให้กับเราครับให้เราเนี่ยสำเร็จตามที่เราหวังไว้อ่าไม่งั้นก็ไปมูไปขอพร นะวัดที่เราชอบที่เราสะดวกก็ไปได้เลยหรือจะอยู่บ้านไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาการแผ่เมตตานี่แผ่ได้ถึงกระทั่งเจ้ากรรมนายเวรแผ่ถึงเทวดาที่รักษาตัวเรา แผ่ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลและจักรวาลโอ้โหได้หมดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นหรือสองดาวเกตหมายถึงการต่างประเทศอ่าแปลว่าช่วงนี้ชาวเมษถ้าใครทำดีลกับต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จอ่าใครลงทุนเก็งกำไร ใครจะเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยนะครับดาวเกตมีส่วนช่วยให้เราประสบความสำเร็จอ่าหรือเราจะฝันแม่นเชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในเซนส์ทำไปเลยครับดีๆทั้งนั้นเลยนะโอ้เพราะนั้นใครอยู่เมษคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ก็จะเป็นลัคนาราศีมิถุนครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเห็นเลยใช่ไหมครับลอลิงลัคนาเรากับดาวเกตเนี่ยเอาไม้บรรทัดวางแล้วมันอยู่ตรงข้ามกันเลยครับอ่าเรียกว่าอยู่ในภพที่เล็งกับตัวเราครับภพปัตตนิครับ นะอันเนี้ยจะมีเกณฑ์สัมพันธ์เกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับคนรัก นะหมายความว่าช่วงนี้ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วแนะนำให้พาคู่พาแฟนพาคนรักไปทำบุญไปเสริมดวงชะตามันจะปังพากันรวยไปด้วยกันแล้วขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเกณฑ์ได้ตามที่เราปรารถนานะครับตรงนี้ หรือถ้าเป็นคนโสดอ่าก็ ไปขอพรก่อนก็ได้หรือจะเจอจากการที่เราไปเข้าวัดทำบุญอ่าจะได้เป็นคนที่เรียกว่ามีเซนส์เซนส์แรงเรียกว่าพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสอะไรแบบนี้ก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นฟ้าดินส่งมานะครับ ให้มาเป็นคู่กันหรือจะเป็นคนที่เคย แต่งงานมีครอบครัวแล้วเลิกลาหย่าร้างเป็นต่างชาติอะไรแบบนี้ได้หมดครับกับชาวมิถุนนะครับตรงนี้นั้นชาวมิถุนเนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่อง งานเรื่องอะไรแบบนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอาไปประยุกต์ใช้เนาะแล้วเสร็จแล้วก็ เล็งกับเราอ่ะเพราะฉะนั้นเซนส์เราก็แรงพอเราเซนส์เราแรงเราอาจจะฝันแม่นเราอาจจะเรียกว่ามีลางสังหรณ์อะไรแปลกๆรู้สึกเดจาวูรู้สึกอะไรที่มันนั่นนี่นู่นเนี่ยบอกเลยถ้ามาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาบอกไว้แล้วครับไม่ต้องคิดว่าเรามโนไปเองไม่ต้องคิดว่าเราอุปทานไม่ต้องคิดว่าเรา เอ๊ะพิลึกกึกกือหรือเปล่าไม่ใช่ครับดาวเกตเขาส่งผลให้กับเราเราเชื่อในเซนส์นั่นแหละผมบอกเลยดีที่สุดนะครับตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยผ่านได้ทุกสถานการณ์ ในเรื่องยากๆอะไรแบบนี้นะอ่าเพราะนั้นดาวมาช่วยแล้วนะไปมูไปทำบุญเยอะๆนะครับก็จะยิ่งดีนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับอันดับสุดท้ายครับลัคนาราศีกันครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวเกตโคจรเข้าเรือนพันธุ พันธุเนี่ยหมายถึงบ้านครับ รถอะไรอย่างเงี้ย เจ้าที่เจ้าทางไงเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะถ้าเราทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางจะมีกำลัง กำลังนั้นก็จะมาส่งผลช่วยเหลือเกื้อกูลเราให้เราทำกิจการการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญได้อ่ายิ่งตอนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวเราและดาวการงานเราโคจรอยู่ในเรือนลาภะด้วยเห็นไหมอยู่ถึง อ่าวันที่ หนึ่งกันยาเห็นไหมเพราะนั้นจะอยู่ถึงสิ้นเดือนและดาวพุธก็จะมาดีกับเราอีกทีนึงก็วันที่สิบเก้ากันยายนเห็นไหมดาวพุธเป็นเกษตรและอุทับตัวเราดาวเกตก็มีกำลังช่วยเหลือเราอีกโอ้อันนี้มีแต่ดีกับดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นบอกเลยนะ ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเยอะๆหรือไหว้แม่ย่านางรถ นะเพราะเราขับรถบางทีมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้น ก็ไหว้ไหว้ก่อนขึ้นรถลงรถอะไรอย่างเงี้ยให้ท่านคุ้มครองเราขับรถปลอดภัยแคล้วคลาดได้หมดเลยหรือบางทีนะก็จะหมายถึงได้พระเครื่องได้วัตถุมงคลได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าบ้านฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหาก็มาเองอันนี้ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วดีไม่ดีนะเราขอพรหรือเราทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางใช่ไหมครับ ที่บ้านบางคนก็เป็นศาลพระภูมิศาลพระพรหมตีจูเอียะอะไรก็ตามเนี่ย ดีไม่ดีเรานอนที่บ้านเนี่ยเราก็มีสิทธิ์จะฝันมีนิมิตพอฝันเนี่ยอ้าวแปลเป็นตัวเลขหรือมาให้เลขตรงๆเลยไปเสี่ยงโชคถูกรางวัลร่ำรวยมีเงินถุงเงินถังได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นที่อาจารย์บอกนี่คือหกลัคนาราศีนี้นะครับก็จะ ได้เกณฑ์ดีๆเกี่ยวกับดาวเกตย้ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณที่ติดตามกันใครยังไม่ได้กดกดติดตาม subscribe กระดิ่งได้เลยนะครับกดไลค์เยอะๆคอมเมนต์มาบอกเลยอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วก็แชร์กระหน่ำแชร์กันเยอะๆได้เลยครับก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆนะครับและนอกจากนั้นยังมี Super Thanks ด้วยนะครับ Super Thanks นี่จะอยู่ด้านล่างครับเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์นี่แหละกดมาเลยครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อย หนึ่งพันบาทครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกท่านได้เลยนะครับตรงนี้อ่าและแน่นอนครับ ที่ทายเนี่ยเป็นแค่ดาวจรนะครับถ้าใครอยากดูดวงแม่นๆต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับตามนี้ได้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ แอดไลน์ครับ แอดไซน์เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ